กดสร้างครับ เลือกข้อความและการมีส่วนร่วม ชื่อแคมเปญจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ดำเนินการต่อ ตัวบนจะเป็น เอ ไอ จัดการให้นะครับ ตัวล่างจะเป็นกำหนดเอง ดำเนินการต่อ เลือก Advanced Text ครับ ใส่งบที่ยิงต่อวัน แล้วกดถัดไปครับ แอปรับส่งข้อความ คลิกเพื่อส่งข้อความ เลือกเพจที่ต้องการ ใส่วันที่เริ่มโฆษณา เลือกพื้นที่ ใส่ช่วงอายุ ใส่กลุ่มเป้าหมาย ส่วนตัวล่างจะเป็นแบบ เอ ไอ จัดการให้กับเรากำหนดเองนะครับ เลือกจะสร้างโฆษณาหรือใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับ ผมผมเลือกโพสต์ที่ทำไว้หน้าเพจนะครับ หลังจากนั้นเลือกตั้งค่าข้อความครับ ตั้งค่าข้อความเสร็จบันทึก และกดเผยแพร่ได้เลยครับ เป็นอันเสร็จครับ ยิงแอดข้อความ